ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ บ้านเลขที่เอ้านะครับ มีตัวเลขให้ เอฟ ซี ด้วยครับนี่ หนึ่งหนึ่งสองหมู่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ เรามารับอาจารย์ป้อมนะครับ ถึงบ้านแล้วเราจะ เอ้เนาะ โอ้อยู่บ้านไหมเนาะนี่ อยู่บ้านไหม อ่าเรามาเจอคุณยาย ของอาจารย์ป้อมเนาะสวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ <laughs> อ่า พี่ป้อมกำลังแต่งตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะถามประวัติทั้งหน่อยว่า อาจารย์ป้อมเราสัมภาษณ์แล้ว ไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องเนาะแกเป็นใบ้แต่กำเนิดใช่ไหมครับ
ใบก็ต้องเนิด
คุณยายชื่ออะไรครับนี่
จันสี
คุณยายจันศรี พี่ป้อมเขาอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ
อ่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมานานหรือยัง
นานนานแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่ป้อมก็อายุสี่สิบเจ็ดเนาะ อยู่คนเดียวมา
อยู่คนเดียวมาตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีโอ้โหเนาะ ยี่สิบกว่าปีนะบ้านหลังนี้ พ่อกับแม่ของอาจารย์ป้อมเลิกแยกทางกันอยู่
แยกทางกันแต่เด็ก
แยกทางแต่เด็กแล้วตอนนี้คุณแม่ของอาจารย์ป้อมไปอยู่ไหนครับ
จ้ะ อยู่ที่ปากช่องค่ะ
ปากช่องโคราช
โคราชค่ะ
โอ้ไปทำอะไรอยู่นั่นครับ
อันทำงานอันก็คือกับทำงานทอกระสอบหรือก้านนมค่ะ
โอ้ทอกระสอบ อ่าปากช่อง
ปากช่อง
อ๋อปากช่องมีโรงทอกระสอบใกล้ๆกับคลังแสง
จ้า จ้า
อ่า
ค่ะใกล้กันค่ะ
ก็ตั้งแต่ อายุ ได้ประมาณสักยี่สิบกว่าๆพี่พี่ป้อมก็อยู่คนเดียวมาตลอดเลย
จ้า
อืม
ตลอดกัน
โอ้เนี่ยมาแล้ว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 ครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ทะเบียนบ้าน
จ้า
ทะเบียนบ้านไปด้วย อืม
ใจหัวหายาวไป
นี่เป็นคุณยายที่ดูแลอาจารย์ป้อมมาตั้งแต่อายุ เด็กๆนะครับตั้งแต่เด็กๆเลย
แต่
อืม
ห้าขวบ
อืม ดูแลเป็นคนดูแล คุณยายจันศรีป่ะ
จ้า
คุณยายจันศรีนะครับดูแลอาจารย์ป้อม เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็อยู่กับคุณยายมา จนอายุได้สี่สิบเจ็ดปีนี้เนาะ แล้วยังไงไม่รู้มีองค์ยังไงไม่รู้เนาะก็ถึงกับว่าได้
อัน มีกินก็ให้กันหนึ่งเฮ็ดกินเอาเองอันบ่มีก็พูดอะไรกินน้ำยายพุ่นละ
อืมทำกินอะไรกินเอาเอง
ไป จ้า
เออ
อันมีเงินอันบ่มีเงินก็ไปกินน้ำยาย
ถูกหวยนี่ให้เงินยายไหมนี่ให้เงินยายบ้างไหม ฮะโอ้
เสียค่าฟืนค่าไฟก็เสียไว้ทาละ
ว่าไง เออเสียไปเลย
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม ไป เรามา ที่บ้านอาจารย์ป้อมฝันยังเนาะฝันหรือยังมีตัวเลขอะไรไหมมีไหม ถามตัวใหญ่มีตัวเลขให้ยายไหม เออ มีอ่ะไม่เอามีตัวเลขมีตัวเลขกันได้เอานี่นี่นี่ มาทั้งทีเนาะมาฝันไหมนอนฝันนี่อะไรเนาะนี่ อาจารย์ป้อมเป็น อ่า เด็กนะครับขาดความอบอุ่นประมาณ
ขาดความอบอุ่น
นะตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เป็นใบ้ตั้งแต่กำเนิด ที่อาจารย์ป้อมทำลงไปทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรแกทำของแกนอนอ่ะมาแล้วเลขเด็ดนะครับด้วย เลขเด็ดอาจารย์ป้อม นอนฝันหนึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ตอ ตอเต่า ตอเต่า ตุลา ตุลาตุลา หนึ่งตุลานะครับงวดนี้ เดี๋ยวจดไว้ให้ยายจดไว้ให้ยาย ซื้อนะนอนฝัน นอนฝันเด้อ หนึ่ง ศูนย์ แปด นอนฝันความฝันของอาจารย์ป้อมนะครับเด้อนอนฝันที่บ้านนะครับ จดไว้ให้ยายจดไว้ให้ยายเดี๋ยวเราได้เลขเด็ดกับอาจารย์ป้อมไปก่อน เดี๋ยวจะไปลง เอาที่หลักกิโลอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีไปที่หลักกิโลลำดวนนะเห็นเขาให้ ให้อาจารย์ป้อมไปรำให้นี่ยังไงเนี่ยไปเอาเข้าให้ที่ลำดวนหนึ่ง ที่ว่าเจอผู้หญิงโบกนะครับอ่ะนั่น จดไว้ให้ยายแล้ว สี่ เอ สี่เจ็ดอ้าวน่านะ อืมให้ยายให้ยาย เป็นคุณยายคุณยาย อาจารย์ป้อม เน้นนะเน้นเน้น
เออแน่น
เน้น เน้นหนึ่งศูนย์แปดเน้นหนึ่งศูนย์แปดเอ้าไม่แน่อาจจะเข้างวดนี้ ฝันใช่ไหม นอนฝัน เอา เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้บ้านบ้าน มาบ้านบ่เห็นอยู่กลับไป หาคน
อืมบัตรอะไร บัตรคนพิการ
พิการ ไปพิการ
อ๋อบัตรประจำตัวคนพิการอ้าวอ้าวเก็บเก็บดีๆเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆคนพิการ
ดีดี
อยู่ด้วยกันสอง ยายหลานนะครับ เอ๊ะไปครั้งแรกเห็นได้ยินข่าวว่าถีบจักรยานไปเหรอครับ
ขี่จักรยานไปทีแรกขี่จักรยานไปเลย
ถีบจักรยานจากมหาสารคามไป
ไปถึง
สุรินทร์นั่นนะ
ค่ะ
สองร้อยกิโลนี่นะ ปั่นจักรยานไปนะ โอ้โหไหนจักรยานคันนั้นอยู่ไหน ไปดูดิโอ้โหดูนี่โครงมันหรือเปล่านี่นี่โครงซากมันหรือเปล่านี่ โอ้โห ปั่นจักรยานจาก โอ้โหนี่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 จักรยานคันเอก คันเก่งปั่นจากนี้นะครับ ไปสุรินทร์ โอ้โห รักษาไว้อย่างดีเลยปั่นไปสุรินทร์นะครับคันนี้ โอ้โห รักมาก รักมากเลย เออรักมากเลยคันนี้ รักมากรักมาก ไปสุรินทร์นะครับนี่ สองร้อยกว่าโลเบาะขาดหมดเลย โอ้โห ปั่นไปกี่วัน ถามยายปั่นไปประมาณกี่วันเนี่ยสองร้อยกิโลเนี่ยไม่สามวันนั่นเหรอ สามวันเนาะ นอนสามวันสามคืนโอ้โห ปั่นจักรยานไปนะครับน่าจะประมาณสักสามวันสามคืนนั่นแหละกว่าจะถึงนะ ด้วยจักรยานคันคู่ใจคันนี้อ่ะยืนข้างๆหน่อยดิถ่ายรูปหน่อยดิ โอ้ จักรยานคู่ใจนะครับ ของอาจารย์ป้อม โอ้โหแน่นอนจริง <laughs> คนน่าสงสารไปโอเคครับเออน่าสงสารน่าสงสารโอ้ ใหญ่อืมแม่แม่มาทำไว้ให้นะครับนี่แม่ แม่ของ แม่ของอาจารย์ป้อมมาทำไว้ให้ ล็อกกุญแจเรียบร้อย อืม เออหมาดูแลไว้อืม โอ้น่าจะสักสามวันเนาะป้าเนาะนายายเนาะกว่าจะถึงสุรินทร์นี่เนาะ
นั่นนั่น
อ่ะได้เลขเด็ด
จักรยานนี่เขา
ได้เลขเด็ดนะครับเลขเด็ดความฝันมาแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ จดไว้ให้คุณยายเอาไว้ซื้อนะครับเน้นหนึ่งศูนย์แปดนะครับหนึ่งศูนย์แปดเลยนะครับหนึ่งศูนย์แปดตัวนี้เลย อ่าเน้นเลยเน้นเลย อ่านะครับขอขอบคุณครับ อ่ะ
จักรยานนี่มันญาติเพิ่น ญาติตายซะแล้วก็เลยให้มัน
หัวญาติตาย